ราชาม้าผีความเร็วสูง กับความแรงที่สามารถเพิ่มขึ้นแบบยากจะหยุดยั้ง นี่ก็คือบัดเร็กร่างขี่ม้าดำโปเกมอนประเภทพลังจิตและผี เป็นเทพใหญ่ที่โดดเด่นในเรื่องของความเร็วที่จัดว่าสูงมาก และพลังโจมตีสาย special ที่แรงแบบสุดๆ และสามารถแรงขึ้นได้อีกด้วยผลจาก Ability As One ที่เป็นการรวมกันของ สอง ความสามารถ Unnerve ที่ทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถใช้ไอเทมเบอร์รี่ได้ และ Grim Neigh ทุกครั้งที่จัดการโปเกมอนฝั่งตรงข้ามได้ จะได้ buff ค่า Special Attack เพิ่มไป หนึ่ง ระดับ ลงสนามมาก็กดดันได้ทันทีด้วยท่าประจำตัวสุดโหดอย่าง Astral Barrage ท่าโจมตีผีที่มีความแรง หนึ่งร้อยยี่สิบ และโจมตี สอง เป้าหมาย หรือจะเล่นเป็นคอมโบพลังจิตก็มีท่าอย่าง Expanding Force ที่เมื่อใช้งานใน field พลังจิต Psychic Terrain ก็จะแรงขึ้นและกลายเป็นท่าโจมตีหมู่ นอกจากโจมตีแล้วก็ยังมีท่าสายสนับสนุนให้ใช้งานหลากหลาย เช่น Will-O-Wisp ทำให้ติด burn หรือ Snarl ลดค่า Special Attack ของอีกฝ่าย มีความเร็วแบบขั้นสูง ป่วนก็ได้โจมตีก็ดี เก็บ เค โอ ได้ turn หน้าก็ตีแรงขึ้นไปอีก ครั้นจะหยุดไว้ให้ได้ก็อาจจะสายไปเสียแล้ว